ถ้ามันด่ากันขึ้นมาอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวค่อยมันจับคุยกันเนี่ย
ได้ได้ครับ
นี่คือเล็กน้อยไปก่อน
ฮัลโหลครับอันนี้มีคนมาหา ไอ้
ฮะ
วันนั้นอ่ะที่ไปส่งเขาริมทะเลอ่ะจำได้ไหม
ถามแปลกๆนะเป็นรูปโปรไฟล์
ใครอะ
นั่นแน่แน่แน่นี่ไงนี่ไงฮัลโหลครับคุณมาสันทนาการเดี๋ยวคุณจะไปไหนเนี่ย
ไหน
มีรูป ปลอมหรือเปล่าเนี่ย
สันทนาการ
อันนี้รูปปลอมหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะไหนไหนเปิดดูดิเปิดมาดิเปิดมาดิเปิดดูดิ ดูดิดูรูปดิ
ไอ้ที่มึงคุยกันดังจัดอะมึงแลกบัตรมาคุยกันดังจัดอะ
วันนั้นจู่จีกันอยู่ริมทะเลอ่ะเนาะ ผมได้ยินเพลงด้วย
จูจีอะไร
อ้าว ก็จู่จีอ่ะแบบ
ไม่มึงก็บอกไอ้เนี่ยเดี๋ยวมึงก็บอกพวกไอ้มึงก็บอกน้องมันว่าเออ
ครับ
ก็ไม่ต้องหรอกก็เงียบๆไปเล่นเล่นก็ปล่อยอะไรเงี้ย
ผมบอกแล้วว่าเบาเบาลงหน่อยน้องช่วงนี้เองลั่นไงเออเองก็เบาลงหน่อยน้องชาย
เออบอกให้มันแบบอันนี้พอ
ใช่ใช่ผมบอกเลย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบอกมันนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งใจร้อน เด็ก
ครับ
เออ บอกพวกไอ้คินก็ได้ว่าเราคุยมาแล้ว
ครับได้
น้องได้น้องได้รู้
คินคุยง่ายพี่คินอะคุยง่าย
ไม่บอกพวกบวยดาวพวกเหี้ยอะไรเงี้ยคุยมันดู
นี่ขอดูไข่เหรอ
ว่าคุยอะไรกันอ่ะแต่ผมเห็นทีบเห็นตีกันอ่ะแบบ จู่จีกันแบบซาดิสดิดอ่ะ
ซาดิดดิด ซาดิดดิดซาดิดดิดคืออะไรซาดิดดิด
เนี่ยวันนี้ไม่สนทนากันเหรอครับแบบว่า
แบบว่า
คุยกันอ่ะแบบพูดกันเนี่ย
พูดกันแบบไหน
อ้าว
เอาพอ บอกหน่อยดิว่าพูดกันยัง
ก็วันนั้นคุณโอ้วันนั้นโอ้เสียดายครับผมหลังกำแพงผมอยู่หลังกำแพงไงผมเลยไม่ได้ยินแต่ว่าวันนั้นผมเห็นหมดนะทำอะไร
เห็นอะไร
อ๋อ แล้ววันนั้นทำ
ด่า
ไหนเล่าให้หมดสิเล่าให้หมดสิครับไม่รู้ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ
อะไรกันอ่ะ ผมก็ไม่รู้ครับก็เห็นอยู่ริมทะเลกันตรงม้าหมุนในเครื่องหมุนตรง
อ๋อ
อันเนี้ยใต้สะพานอ่ะ แต่
คนละคนเปล่า
ผมยอมรับเลยนะว่าโอ้เสียงนี้เลยครับวันนั้นหน้าคุกก็ เอางี้นะผมยอมรับเลยว่า ผมไม่นึกว่าอายุจะเยอะขนาดเนี้ย ผมก็แอบตกใจอยู่แบบนึกว่าแบบ22แต่พี่บอกผมเอ้ยไม่สิ ยายบอกผมว่า85แล้วผมอายุ19อ่ะผมแบบตกใจเลยนะแก่กว่าอาม่าผมอีกอะ
อุ้ย
แบบ ไอ้อุ้ยอ้าว ไม่อันนี้ผมไม่ได้จะว่านะแต่ว่า
เข้าใจ
ใช่นั่นแหละไม่มีอะไรน้องชาย
ได้น้องได้หนุ่ม
ครับพี่
เวลาเหรอเวลาเหรอไอ้สัตว์
<laughs>
ฮะ
ผมไม่ได้ครับ
ลั่นหน่อยไปลั่นมาเหรอ
ผมไม่ได้รับตอนเช้ามาครับเขามีห้าคนผมไม่ไหวครับ
อ๋อไปเล่นมา5-1เหรอ
5-2ครับ
อ๋อ
เก็บหมดไปเก็บหมดปะ
ผมตีไปสี่แล้วครับ
<laughs> ไอ้สัตว์
ก็ไปส่งเสียงเขาอีกเนาะน้องชายเบาลงหน่อยพี่น้องเยอะ
อ๋อ แต่ว่าถ้า4151มันก็ถ้ามุมน้องมันฝั่งเรามันก็ปกติแล้วถ้ามองไปมุมมันก็ปกติเพราะไอ้เหี้ยมันได้ใจนะเว้ยเวลาคนตีได้สี่ตัวทุกคนนะเป็นทุกคนไม่พี่ไม่ได้แบบไม่ได้เข้าข้างใครนะ เป็นทุกคนกูกล้าพูดเลยว่าเป็นทุกคน คือแบบจังหวะใจมาแล้วแบบไอ้เหี้ยเอ้ยตายอะไรเงี้ยใช่ปะยังทำประมาณนี้ปะ
ครับใช่ครับ
ดัง
แบบกำลังไหลมาน้อง
ปะยังทำดังปะ
ไม่ดาวผมบอกว่าตายตายพี่เอาศพไปกักพี่ตายตาย
อ๋อถ้างี้ปกติ
ดีอย่างงี้ปะ
ถ้างี้ปกติถ้างี้ปกติ อ๋อมีแผนด้วยเหรอมีแผนผมดีด้วย
แผนผมดีอะเองพูดใช่น้องแผนผมดีป่ะ
ไอ้ผมไม่ผมวางแผนไว้ไงพี่แผนคือแบบว่า
อ๋อ
ฆ่าได้หนึ่งแล้วผมก็อุ้มศพไปแล้วอีกตัว
ก็มึงมาสองใช่ปะมึงก็เลยต้องวางแผนเล่น อ๋อมึงเอาติดตีนเลยเหรอ <laughs> ติดตีนเลยเหรอ
ลั่นได้ดี
ล่างบนล่างขวา
นั่นแหละน้องพี่ก็บอกไปเพื่อนเพื่อนพี่น้องกันหลายคนน้องชาย
อยู่บนล่างอยู่ขวา
นั่นแหละ เราให้เกียรติกันตลอด
รอเวลาเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ได้ลั่นแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวได้ลั่น
ยังบนเหรอ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวรอเรื่องใหญ่เดี๋ยว
ช่วงนี้เทศกาลด้วย เดี๋ยวเราทำให้สบายๆเดี๋ยวมึงปวดหัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะเซ็งเพราะว่าเอ้ยเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยเออมานั้น
ใช่
ใช่ปะ
บ้านเกิดกูได้ใคร
เองก็เด็กใหม่น้องแต่เองลั่นอ่ะเขาจะน้องชายเองเด็กใหม่
ดีแล้วแต่ว่ากูขอแบบอย่างนี้ตลอดเลยนะ4151แบบหมายถึงว่าถ้ามึงเล่นร้านเล่นอะไรเงี้ย
ร้านมีสองรอบแล้วร้านเขาก็โดนผมเหมือนกัน
เฮ้ยก็พี่ก็บอกอยู่เองลั่นไงน้อง
ไม้ห้าเหรอเองไม้ห้าหรือไม้สี่วะ
ไม่ห้าไม่ห้า
อ๋อเออ
17อะเองได้ข่าว17อะ
หนึ่งฮะไม่ใช่ครับ
ที่ตีประชาชนอ่ะ
อ๋อ
เข้าแก๊งอ่ะทำผลงานอ่ะ
ใช่ครับใช่
17อะพี่แจ็ค17อะ
ใช่เหรอ
เก็บหมดอ่ะใช่มันไปเล่นร้าน
เออดีแล้วฝึกไว้เลย
เอาเรื่อง
อย่ายอมแพ้
แล้วมันจะมีอีกคนหนึ่งพี่แจ็คไอ้ที่สกายเพิ่งเข้ามามีแค่ปากฉลามเนี่ยนะแต่มันเหตุมันโหดนะ
เหรอ
ใช่ใช่ที่มันได้เข้ามาแล้ว
เอาไหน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 ซานต้าไหนเอาซานต้าไหนเอาซานต้าไหนเอาซานต้าเอาซานต้าโหลโหลโหล
เฮ้ยพี่ผมเป็นซานต้าผมต้องทำอะไร
อ้าว
ซานต้า
เอา
เอาของนะครับ
แจกไงอ่ะแจกไงอ่ะแจกไงอ่ะ
โอ้ยเฮียระเบิดไอ้สัตว์กูตาย
ใช่เหรอ
กูตาย
เอาไป
อ้าวอายุเท่ากันเหรอ
เอาไป
กูตาย
เอาไป
อายุ16
ได้
ระเบิดไปหน่อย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 โอ้ยระเบิด
อ่ะเอาอย่างงี้เอาอย่างงี้
เอาไป
มันคือระเบิดปะเนี่ย
เอาไป
ไม่มึงโคโคโคเลยดิโคโคโค
โอ้โห
เราผมว่าจะขอต่อไปเนาะไอ้หนู
แล้วผมจะซานต้าไปเลยเนาะ
ไอ้หนูเอาดิไอ้หนู
โอ้โห
ไอ้หนู
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ซานต้าไม่มีระเบียบเลยซานต้าตัวนี้ไม่มีระเบียบเลยอ่ะ
คอยเลือกของออกไป
โอ้ย
โอ้ยมีแต่คนตายโอ้โหโหช่วยผมหน่อย
คนไหนนะแต่คิวครับ
อุ้ยสวยเฮ้ยเรียกหมอดีกว่าเรียกหมอดีกว่าเรียกหมอมา เดี๋ยวก็มีคนตายอีก
อันนี้เขาแจกอะไรกันนะทำไมมีแต่ศพอ่ะ
เอ้ยติดไปไกลเลยครับเสร็จติดไกลๆเลย
ตรงนี้มีแต่ระเบิดว่ะ
เฮียเฮีย
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่อันนี้เขาแจกของดีก่อการร้าย
นั่นไง
อันนี้ทำอะไรกัน
ไอ้เหี้ยตายอย่างเยอะ
ไข่มึงเป็นตำรวจ
อะไรกันเนี่ย
โอ้
ก่อการร้ายเนี่ย
ของขวัญ
ฮัลโหลครับ
ของขวัญ
เฮ้ย
เฮียเฮีย
อะไรกันเนี่ย
ซานต้าให้แต่
เฮียโดนตำรวจคุมเฮีย
แจกซานต้าใครเขาแจกของขวัญ
เออเอา
แต่ไหนขอลองหน่อย
เอาไป
โอเคกดอะไรอ่ะ
ตายกูตายกูตาย
โอ้โหโห
กดอะไรเนี่ย
เอาไอ้สัตว์
อยู่กับแบงอยู่กับแบงตั้งชั่วโมงน่าจะปวดหัวตายละ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยดิเอา
สารคิดมากโอ้
เออไอ้เหี้ยยิงกูอีก
คิดมากโอ้โหโหโห
เอ้ามันตาย
โอ้
มันตาย
ระเบิดไอ้เหี้ยไข่ตายไอ้สัส
โอ้ยกูพี่
พี่ไข่โดนอะไรพี่ไข่ยังไงเนี่ย
โดนระเบิดอะ
เนี่ย
คอมเมนต์ทางบ้านทำไมซานต้าตัวเปรี้ยวจังครับอ้าว
โอ้โห
อ้าว
หน้าหนาวไง
โอ้โหโหโหทำไมพิมพ์งี้
อ๋อเหรอครับหมอ
โอ้โหโหเลยเออสวยสวยสวยซานต้าแจกของเออโห
โอ้โหไป Merry Christmas โอ้โหโหโห
ว่าไง
Merry Christmas โอ้โหโหโห
คิดถึงกันเลยทำอะไรมาเนี่ย
โอ้โห
โดนแบนมานี่นะ
โดนแบน
Merry Christmas เช็คขอเช็คบัตรขอเช็คบัตรก่อนรับของขวัญนะครับ โอ้โหโหเปิดให้พี่ผมดูเลย
ไป
ฮัลโหลครับ ซาต้าดูบัตรเลยครับเช็คบัตรคนนี้เลยครับซาต้า
แป๊บนึง
ซาต้าไม่เช็คบัตรล่ะซาต้า
กูเปลี่ยนตัว
เช็คบัตรหน่อยครับขอเช็คบัตรหน่อย
เปลี่ยนตัวแป๊บนึง กูมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห โห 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 โหโหโห เปิดบัตรให้พี่ผมดูหน่อยได้ไหมคนเนี้ยก่อนรับของขวัญน่ะคนเนี้ย เปิดบัตรให้พี่ชายผมดูหน่อย
คริสต์มาส โอ้โหโหโห โอ้โห
พี่แข่งน้อยกว่าน้อง
โอ้
ไม่เห็นว่า
โอ้โห
อะไรวะ
โอ้
หากันหมด
โอ้โห มึงดูมึงเหลตาซ้ายดิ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  มึงเหลตา
อะไรเพื่อนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคือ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 อะไรเนี่ย
โอ้โห
คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยดำเหรอ
โอ้ย
ยาชุดดำยาชุดดำ
คืออะไรอะใครอะไร
โอ้ยน่ากลัวว่ะก่อการร้าย
ดูด้วย เฮ้ยหนูขอดูด้วย ส่งมา
โอ้ยก่อการร้ายพวก อย่าดูเลยอย่าดูเลยว่าถือปืนด้วย ถือปืนอยู่ข้างหน้าเลย
ไป ให้ไปแล้วไอ้เด็กนี้โดนปรับ 1M นะได้ของขวัญ
ไหนอ่ะว่าคืออะไรอ่ะขอดูหน่อยใครเอ้า
ดูอะไรล่ะตาซ้ายอ่ะ
โอ้โหโห
ขอของขวัญหน่อยครับ
โอ้โหโห
ขอของขวัญหน่อยครับ
Merry Christmas
คุณลุงขอของขวัญหน่อยครับ
Merry Christmas
สุขภาพแข็งแรง Merry
เซนต้าให้ของขวัญ
โอ้โหโหสุขภาพ
อันนี้เซนต้าปลอมเหรอ
โอ้โหโหสุขภาพแข็งแรง Merry Christmas
เอาของขวัญแล้วมาเอาชาตรงนี้ต่อชาฟรีชาฟรี
สุขภาพแข็งแรง Merry Christmas
ใครยังไม่ได้ชาฟรีมาทางนี้เลยมาทางนี้มาทางนี้
สุขภาพแข็งแรง Merry Christmas คุณได้รับของขวัญไปแล้วนะครับหนุ่ม
จะบอกแล้วว่ากูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ขอดูตาซ้ายหน่อย
สุขภาพแข็งแรง Merry Christmas
ขอดูตาซ้ายหน่อย
เอาบัตรเพื่อนมาดูสิเอาบัตรเพื่อนมาดูสิ
พี่เฟิร์กไม่ใช่กูจะดูไปกินเปิด
ไหนอะใครไอ้ใครส่งมาดูหน่อย
ไม่เห็นขึ้นเลย
ได้ชาหรือยังได้ชาหรือยังได้ชาหรือยังครับได้ชาหรือยังเรียกอะไรก่อน
Merry Christmas
เงิน100เดียวเองใช่ไหม
ได้รับไปแล้วหนุ่มออกหนุ่มออก
โอ้โห
ได้รับไปแล้ว
เอาตายแล้ว
คริสต์มาส
ไปวันนะ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
เหี้ยไข่หิวจังไอ้เหี้ยไข่
โอ้โหโห Merry Christmas
ขอบคุณครับ
แข็งแรงหนุ่ม พบกันนานๆนะสุดสวยดูแลน้องชายพี่ดีๆล่ะ โอ้โหโห Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas
หมอยังไม่ได้หมอ
ตาชัว
โอ้โห ใครเนี่ย
ตันตาชัว
ใครเนี่ย
ทำไมให้ระเบิดทำไม
โอ้โหโห
โอ้ โห โหหมดแล้ว หมดแล้ว พอแล้วมั้ง
กูเอดอบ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 
เราได้ชาหรือยังเรียกอะไร
กูไอ้ดอกซานต้าเริ่มเหนื่อยแล้ว
สวัสดีค่ะโอ้ยพี่ชมพูไอดีแล้วค่ะ
ไอ้ดอบเลยกูไอ้ดอบเลย
อุ้ยได้กระเป๋าเหรอพี่
เรียกอะไรเราเรียกอะไรเราเรียกอะไรเราเรียกอะไร
383
กระเป๋าแล้วค่ะยังไม่ได้โอน
ไม่
ไอ้ไข่เคยไล่แล้วมั้งไอ้ไข่เคยไล่แล้วมั้งกันเนี่ยเคยไล่ยัง
ลองเลย
เคยละ
ตัวแล้ว
ฮัลโหลเฮียผมเล่นได้ไหมเนี่ยเฮีย